โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์
โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่บ้านจุมจังหมู่ 1 ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บนเนื้อที่ 79 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียนคือสีเขียวแดง ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นตูมตัง ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คติพจน์ของโรงเรียน มีวิชา กีฬาเด็ก เป็นคนดี ปัจจุบัน โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 37 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 381 คน ภายใต้การกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยการสร้างโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม และส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน เน้นการปฏิบัติให้มีความพร้อม ในการก้าวสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ มีความรู้อย่างแท้จริง และมีทักษะในทศวรรษที่ 21
โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังต่อไปนี้ มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะครู นักเรียนที่เป็นแกนนำเป็นผู้ให้ความรู้ความเข้าใจ ในการให้คำปรึกษา ตักเตือนเพื่อน ปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เข้าใจเรื่องยาเสพติด พร้อมทั้งการป้องกันตนเองให้ห่างไกลยาเสพติด ภายในห้องเรียนประกอบด้วย โครงสร้างของนักเรียนแกนนำแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ผลการดำเนินงานของโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 14 ห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผลการประเมินห้องเรียนสีขาวได้ระดับดีเด่นทั้ง 14 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน โดยโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ได้ประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวระดับดีมาก และระดับดี และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวหน้าเสาธง ทุกภาคเรียน ตลอดปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของนักเรียน 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 แนวทาง โดยดำเนินการโครงการในโรงเรียนปลอดบุหรี่ดังนี้ 1. โรงเรียนจัดทำประกาศของโรงเรียนเพื่อกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า ตลอดจนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปีการศึกษา 2567 2. โรงเรียนจัดการบริหารในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. จัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. อบรมสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน ในชั่วโมงโฮมรูม ชั่วโมงคุณธรรมจริยธรรม 5. ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ชุมชน ร่วมรณรงค์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. นักเรียนประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในโรงเรียน ชุมชน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดดังนี้ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมคาบคุณธรรมจริยธรรมประจำวันศุกร์ มีกิจกรรมกีฬาสำหรับเล่นกีฬาต้านยาเสพติด มีห้องเรียนดนตรี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และจิตอาสา กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตร กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมสร้างทักษะอาชีพ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมเข้าร่วมแข่งขัน To be Number One มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ได้มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ทั้งในระบบบริหารงานวิชาการ ระบบสารสนเทศทางการศึกษาท้องถิ่น ข้อมูลโดยการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และจัดทำข้อมูลประเมินจุดแข็งจุดอ่อน SDQ ของนักเรียน ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 2.2 สถานศึกษามีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด โดยโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ได้ดำเนินการตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยไม่แจ้งล่วงหน้ากับนักเรียน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริง 2.3 สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านยาเสพติดและอบายมุข มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยโรงเรียนจะทำการตรวจสุขภาพของนักเรียนมาใช้ในการดำเนินการเป็นอันดับแรก โดยทำการสังเกตสุขภาพของนักเรียนเป็นประจำทุกวัน และการคัดกรองพฤติกรรมของนักเรียนทุกคน อีกทั้งยังได้ประสานความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรหนองเม็ก และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจุมจัง ในการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายนักเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง พบว่าไม่มีนักเรียนคนใดมีสารเสพติดในร่างกาย 2.4 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด โดยโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีการดำเนินงานรายงานผลทั้งสองภาคเรียน มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา มีคณะกรรมการทำหน้าที่ในการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อโดยมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจุมจัง งานจิตเวชโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกุฉินารายณ์ เทศบาลตำบลจุมจัง และสถานีตำรวจภูธรหนองเม็ก 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ ในสถานศึกษาโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ดำเนินงานจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆ ของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด และเป็นศูนย์กลางดูแลแก้ไขปัญหาความประพฤติของนักเรียน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยได้ดำเนินการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้แก่ ตู้เสมารักษ์ช่องทางออนไลน์ ผ่าน Google Form ผ่านเว็บไซต์โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ และทางเพจ Facebook โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ มีการรับสมัครนักเรียนเข้าเป็นสมาชิก ดำเนินกิจกรรมโดยการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของสารเสพติด วิธีหลีกเลี่ยงห่างไกลจากสารเสพติด บันทึกและสรุปผลการจัดกิจกรรม มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง และยั่งยืน เพื่อกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการอย่างชัดเจน 5.2 สถานศึกษามีกิจกรรมหลัก โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีกิจกรรมหลักเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการโครงการ โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรม To be Number One กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมดนตรีโฟล์กซอง กิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 5.3 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีห้องปฏิบัติงาน และแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ รวมถึงขั้นตอนในการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.4 สถานศึกษามีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคเครือข่ายทุกภาคส่วน โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายต่างๆ จำนวน 17 หน่วยงาน และโรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 11 โรงเรียน 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ดำเนินงานตามแผนงาน แต่งตั้งคณะกรรมการ การกำกับติดตาม กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม และประเมินผล โดยมีการกำกับติดตามประเมินผลทุกระยะ และรายงานผลการดำเนินงาน ผลงานดีเด่นโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ ประจำปีการศึกษา 2567 นางสาวน้ำหวานมาทา ชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Idol รุ่น 15 จังหวัดกาฬสินธุ์ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขัน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ทีม Light and Slay ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวด To Be Number One จังหวัดกาฬสินธุ์ ทีม JPR Band ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวด To Be Number One ของจังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมวิ่งมาราธอนของนักเรียนโรงเรียนจุมจังพลังราษฎร์ที่ได้รับรางวัลต่างๆ